The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the dairy o, the farmer in the
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำวุ้นเย็น นี่อุปกรณ์
อะไรคะราสเบอร์รี่นี่เราซื้อวุ้นสำเร็จมานะ
เป็นราสเบอร์รี่
นี่ แล้วก็เราก็แกะถุงออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็เทลงไป
เทราสเบอร์รี่ลงไปในหม้อ
เทลงไปเลยเทลงไปเลย
พอยัง
ค่ะเทหมดเลยค่ะ
เทให้หมดถุงเลย
เทหมดถุงเลย แล้วก็เติมน้ำร้อน1แก้ว
โอ้พี่จ๋าเติมให้หน่อย
นี่น้ำร้อนนะน้ำร้อนนี่ระวังนิดนึงเนาะให้ผู้ใหญ่ช่วยถือ ใส่น้ำร้อนไป1แก้วประมาณ8ออนนะคะ แล้วก็คนให้ละลายอันนี้สูตรเร่งด่วน สูตรเร่งด่วนแล้วคนให้ละลายเนาะเราเติมน้ำเย็น จะได้ไม่ต้องรอนาน
ก็ใส่น้ำเย็น
ค่ะเดี๋ยวรอคนให้ละลายก่อนนะคะ
มันมีวิธีทำอยู่แล้ว ละลายหรือยัง
คนอีกคนอีกคนให้ละลาย
ละลายเลย สีแดง
หอม
สีแดง
ราสเบอร์รี่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีข้าวโพดใส่ข้าวโพดนะ
น้ำร้อนจิ๊บ
ส่วนแม่พิมพ์เราก็หาอุปกรณ์ในบ้านเรานี่แหละนี่ไม่ต้องหาซื้อแม่พิมพ์ก็ได้
แม่พิมพ์ที่จริงเมื่อก่อนยังมีอยู่แต่
ใส่ในถ้วยเนาะ นี่แหละใส่แก้วกาแฟก็ได้พอมันเย็นคลายตัวเราก็ตักกินได้เลยเนาะหรือใส่ถ้วยแล้วก็หั่นก็ได้ เนี่ยอุปกรณ์ที่มีไม่ต้องไปหาซื้อแม่พิมพ์เปลืองตังค์เนาะ ละลายหมดยังคะ
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
คนต่อให้ละลายจนหมดเนาะ
อยู่ด้านล่างมีอยู่เลย
คนเรื่อยๆคนเรื่อยๆเดี๋ยวก็ละลายหมดแล้ว
ต้องคนนาน
เนี่ยดู
จะเรียง
นี่ถ้ายังคนเรื่อยๆลูก
เรื่อย
คนให้ละลายจนหมด
ตรงนี้ที่อยู่ด้านล่าง
ได้ น้ำเย็นอันนี้น้ำเย็นละละลายหมดละค่ะเติมน้ำเย็นลงไป เทไปเลยเทลงไปเลย แล้วคนให้เข้ากัน คนต่อจนละลายจนหมดละ ละลายหมดยังคะ
อะไรหมดแล้ว
ละลายหมดแล้วต่อไปเราทำใส่แม่พิมพ์ ใส่แม่พิมพ์ใส่นี่ใส่แก้วเนาะเทลงไปเลยก็ได้
ตักใส่
ใส่มันจะหกเทลงไปเลยก็ได้ลูกนะเดี๋ยวแม่จ๋ายกให้
เลย
เดี๋ยวนะ ปล่อยก่อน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 
ว้าว
กลิ่นราสเบอร์รี่หอมมากเอาช้อนออกอันนี้เราใส่ถ้วยนี่เราใช้แบบตัด เนาะนี่เราใช้แบบตัด
เทลงไปหมดเลย
ประมาณครึ่งถ้วย
เทหมดเลยเทหมด
ประมาณครึ่งถ้วย นี่ทำเป็น หรือเราจะทำเป็นพุดดิ้ง เราทำพุดดิ้งนมใส่หน้าด้วยก็ได้เนาะ เห็นละนี่เราก็ข้าวโพดใส่ ข้าวโพดใส่ลงไป
อุ้ยค่อยๆใส่ มีแบบน้อยด้วย
เอาแกะออกแกะออกแกะออกเดี๋ยวมันจะเป็นก้อน
โอเคเก็บ
ใส่ไปเลยเทไปเลย
ค่อยๆใส่
เราจะใส่เยอะๆก็ได้ใส่ไปเลยแล้วเวลากินมันก็จะได้กรุบๆเนาะกรุบๆข้าวโพด ใส่เข้าไป
ทำไมเขาพูดถึงมี รอยแข็งจัง ลอยขึ้นมาเอง
ใส่เข้าไปเลย เราใส่ข้าวโพดให้เต็มเนาะเดี๋ยวรอแล้วก็รอให้มันเย็น นี่เราใส่ข้าวโพดเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะเนย สวยงามเนาะเดี๋ยวเรารอให้
เอาพัดลมมา
วุ้นเย็นแข็งตัวแป๊บนึงเนยจะใช้พัดลมเป่า ดูสิเนาะมันจะเป็นไงบ้าง นี่น้องเนยใช้พัดลมเป่าหรือถ้าจะให้รวดเร็วเราก็ไปใส่ตู้เย็นก็ได้เนาะใส่ไอตัว freezer ช่อง freezer ใส่แป๊บนึงก็เย็นก็ จะได้ตัววุ้นเย็นละอ้าว
แม่เตรียมช้อนมาแล้วยัง
มาแล้ว มาแล้วครับ นี่มาแล้ววุ้นเย็น มันจะเป็นวุ้นเย็นกึ่งๆไอติมซะแล้วนี่เพราะเด็กๆเอาไปใส่ freezer
อันนี้แข็งโป๊กเลยเนี่ย
ลองชิมไหมอร่อยไหม
อันนี้แข็งโป๊กเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ย
แข็งโป๊กเลยครับ ลองชิมอันนี้ดู
อันนี้นุ่มๆอันนี้นุ่มๆ ไป
นี่ตักได้แล้ว
อ๋อมันก็จะเป็น ไอติมเยลลี่ด้วย
อร่อย
เห็นไหม ผิดสูตรนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้
โอ้ตรงนี้
อ๋อข้างล่างจะเป็นเยลลี่ ข้างบนจะเป็นไอติม
ข้างบน ข้างล่างเป็นเยลลี่เรียกว่าเยลลี่เกล็ดหิมะ
เยลลี่เกล็ดหิมะข้างล่างก็จะเป็นนุ่มๆเนาะ
เพราะว่าข้างล่างยังไม่เย็นเนี่ย
ก็เป็นวุ้นข้างล่างก็จะเป็นวุ้นเย็น
มันยังมี
นี่
ข้างล่างยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยไหม
อร่อยไหมคะ
แม่คือจะบอกเลยมีเกล็ดน้ำแข็ง
ไงที่มันหนูตัก
ไหนดูดิไหนดูที่เป็นเกล็ดน้ำแข็ง
เกล็ดน้ำแข็ง
อ๋อไหนดูดิพี่นกมันจะเป็นสองชั้นนะสิอย่างเงี้ย เป็นข้างบนเป็นเกล็ดน้ำแข็งส่วนข้างล่างเป็นเยลลี่
แม่ตั
เยลลี่ข้างในดู
เออน่ากิน
โอ้ย ข้าวโพดติดมือแม่แต่เยลลี่ก็มีเกล็ดน้ำแข็งผสมอยู่ข้างในด้วย
จะเป็นไอติมเยลลี่ไปเลยเนาะ
เยลลี่ไม่ต้องทำเยลลี่แช่ประมาณ 2 หรือ 3 ชั่วโมง
แม่มันเด้งดึงนะ
มันเด้ง
เป็นปลาหมึก
อ๋อเด้ง
แช่กี่ชั่วโมง
ไม่รู้
3 ชั่วโมงได้ละมั้ง
3 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้อร่อยโอเค อ่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ในเม
ขอชิมมันหน่อย
นูยามว่างอันต่อไปเนาะอ่ะบ๊ายบาย
แม่ตัดตุ๊กตา
บ๊ายบาย
แม่ขอชิมหน่อย
แม่จะตัดแบ่งครึ่ง
อันใหญ่เดี๋ยวเอามีดตัดนะเป็นชั้น
กินนี่มาพิซซ่า
อันนี้เป็นไอติมเยลลี่พิซซ่า
เยลลี่
ไม่เอาไหนคะ นี่เราแบ่งไปละเป็น
พิซซ่าเยลลี่เกล็ดหิมะ
อันนี้ขวาเล็กอ่ะ
อันนี้
พิซซ่าเยลลี่
ไม่เอา
เราก็ชี้อันนี้ไม่กะตักอันนี้อ่ะลูก
โอ้ย
เปลี่ยนเนาะ
ได้เนี้ย
เอาเปลี่ยนใจเอาเล็กเอาเล็ก
ถ้าหนูกินไม่หมด
มันจะเป็นถ้วยใหญ่ค่ะมันถึงจะใส่พอ
พี่ลบเดี๋ยวพี่ลบเอาวันนี้เลย
ทำไมมันมีแปดทำไมมี7 ชิ้นเนี่ย
โอ้ย ล้างมือหรือยังนี่ พี่โลอันไหน
อันใหญ่
อันใหญ่นี่โอ้อันนี้มีนุ่มเด้งดึงดึงดึงนี่ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ พิซซ่าไอติม พิซซ่าไอติมเยลลี่
เดี๋ยวยัง
โอ้โหถูกใจเด็ก
มันเรียกว่ามีข้าวเย็นอยู่
ๆโอ้โหเกินไปมั้ง <laughs> อ่ะสาวน้อย
เยอะขนาดเนี้ยมีข้าวเย็นอยู่